สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมอยู่กับพี่ชัยนะครับ อยู่ที่สวนเกษตรหลังบ้านพื้นฐานของการเรียนรู้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวดีๆขององุ่นนะครับผมสำหรับแฟนๆองุ่นทั้งหลายนะครับผม นี่ไงครับเป็นช่อองุ่นนะครับ หลังจากที่ดอกเบ่งบาน มาแล้วประมาณ 15 วันก็เริ่ม สลัดดอกออกก็จะติดผลแล้วล่ะนะนี่ ก็จะเห็นผลเรียงรายกันมานะ เป็นเม็ดๆนี่เนี่ยนี่สีเขียวนี่แหละนะครับผม เป็นผลขององุ่น สายพันธุ์อาคานัวนั่นเองนะครับผม ก็ สลัดดอกมาเรื่อยๆนี่อย่างอันนี้ก็ ดอกยังอยู่ก็สลัดออกไปบ้างนะครับผม ส่วนที่เหลือมันก็ยังเป็นตุ่มๆอยู่นะครับผม หลังจาก15 วันแล้วนะ พี่ชัยก็เด็ดทิ้งไปประมาณ10 ช่อนะเพราะว่า เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าอย่าไว้เยอะนะก็ร้อนวิชาเนาะ ก็เลยตอนแรกว่าจะไว้สัก20 กว่าช่อ ก็ กลัวลูกองุ่นไม่ใหญ่นะครับผมก็เลยเด็ดทิ้งนะ นี่มันก็ติด เห็นเป็นเม็ดๆนะครับผม ส่วนปัญหาก็พี่ชัยใช้ ฮอร์โมนที่เราหมักทำเองนะครับผม ทีนี้ปัญหาก็คือเรา ผสมฮอร์โมนบางครั้งมือหนักหน่อยนะครับผม มือหนักหน่อยก็ทำให้ ดอกองุ่น แห้งตายไปเลยนะครับผม ถามว่าตายระดับไหนนี่ ตายแบบนี้เลยนะครับผมฮอร์โมนนะครับผม ถ้าเราผสม กลัวว่ามันจืดไปนะครับผมเพราะฉะนั้นการเล่นฮอร์โมนเนี่ย ที่เราทำเอง ก็ต้อง แบบบางๆนะครับผม ถ้าหนึ่งฝาก็คือหนึ่งฝาถ้าหนึ่งฝามันเกินแล้ว เราก็ต้องลดนะครับผมลดอัตราส่วนมานะสุดท้ายพี่ชายก็ ยอมถอยนะครับผมไม่งั้นหมดต้นแน่ๆหลังจาก ได้ประสบการณ์จากการใช้ฮอร์โมนก็ลดระดับนะครับผมไม่โจมตีแบบรุนแรงนะ เหมือนกับสงครามเลย <laughs> เราก็ใช้แบบบางๆนะค่อยประนีประนอมกันไปนี่แหละ ท้ายก็ได้แบบนี้นะครับผมลงตัวแล้วนะครับผม ประนีประนอมนะไม่ใช้ความรุนแรงนะไม่ใช่อัตราศึก ที่อย่างรุนแรง <laughs> นี่ก็ได้อย่างนี้นะครับผมเหลืออยู่ประมาณ12 ช่อด้วยกันนะครับผม นอกนั้นเด็ดทิ้งไปประมาณ10 ช่อนะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนตายไป 7-8 ช่อ ความสวยงามนะขององุ่นก็คือนี่แหละมันเป็นพวงนะนี่ มันเป็นพวงแบบนี้ แทงช่อออกมานี่พี่ชัยไม่ได้ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกยืดดอกยืดอะไรนะไม่ได้ไปซื้อก็มาหรอก ก็เอาแบบธรรมชาตินี่แหละนะธรรมชาติ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมในการเรียนรู้ อันนี้ก็จากโคนต้นเลยนะครับผมนี่ ถ้ามันติด ลูกมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสวยงามนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นตอนต่อไปนะครับผม ก็นำสาระดีๆนะครับให้ เพื่อนๆที่ปลูกองุ่นทั้งหลายนะครับผม ได้รับชมกันนะครับในการปลูกองุ่นก็เป็นการเรียนรู้นั่นแหละนะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยปลูกนะ บทเรียนสอนให้เรารู้นะครับผมเป็นการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน ในการลงทุนนั่นเองนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวนองุ่น หลังบ้านพื้นฐานของการเรียนรู้